ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Develian มนุษย์ได้ชื่อว่าเป็นสัตว์สังคม แต่ถ้าคุณเป็นมนุษย์ที่ต้องอาศัยอยู่โดดเดี่ยวเพียงลำพัง ไม่มีใครให้พบปะพูดคุยเลยแม้แต่คนเดียว คุณจะทนอยู่ได้นานสักแค่ไหนกันครับ และหลายคนอาจจะแค่วันเดียวก็เบื่อแล้ว แต่สำหรับในวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปพบกับเรื่องราวของวาฬที่ได้ชื่อว่าเป็นวาฬที่โดดเดี่ยวที่สุดในโลก และไม่เคยมีใครเคยพบตัวมันเป็นๆมาก่อนเลยแม้แต่ครั้งเดียว ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดไลค์สักคนละไลค์แล้วไปดูกันเลยครับ ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ทีมสำรวจจากสถาบันสมุทรศาสตร์วูดโฮลได้ค้นพบเสียงของวาฬตัวหนึ่งซึ่งมีคลื่นความถี่แปลกประหลาดถึง ห้าสิบสอง เฮิรตซ์ในมหาสมุทรแปซิฟิก ซึ่งสูงกว่าวาฬทั่วไปมาก มีเพียงคลื่นความถี่ที่ใกล้ที่สุดก็คือวาฬสีน้ำเงิน สิบถึงสามสิบเก้า เฮิรตซ์และวาฬฟิน ยี่สิบ เฮิรตซ์เท่านั้น และนั่นจึงเป็นที่มาของวาฬตัวนี้ว่าวาฬ ห้าสิบสอง เฮิรตซ์ แต่นั่นไม่ใช่ครั้งเดียวที่ทีมสำรวจพบคลื่นเสียง ห้าสิบสอง เฮิรตซ์ของมัน เพราะยังมีอีกหลายครั้งในหลายสถานที่ในช่วงปลายทศวรรษที่ แปดสิบ รวมไปถึงต้นทศวรรษที่ เก้าสิบ ก็ยังค้นพบคลื่นเสียงนี้อยู่ โดยทีมสำรวจพบว่ามันเป็นคลื่นที่ถูกปล่อยออกมาเพียงลำพัง และเชื่อว่าเสียงดังกล่าวมาจากวาฬตัวเดียวกันทั้งหมด แล้วทำไมมันถึงได้ชื่อว่าเป็นวาฬที่โดดเดี่ยวที่สุดในโลก ตามปกติแล้ววาฬมักใช้คลื่นความถี่ของเสียงในระดับใกล้เคียงกันเพื่อสื่อสารกัน ดังนั้นการที่วาฬตัวหนึ่งมีคลื่นเสียงกว่าวาฬตัวอื่น นั่นแสดงว่ามันไม่สามารถติดต่อกับวาฬตัวไหนๆได้บนโลกใบนี้ ไม่มีฝูง ไม่มีเพื่อน ไม่มีคู่ และในทางกลับกันวาฬตัวอื่นๆก็ไม่สามารถรับรู้การมีอยู่ของมันได้ด้วยเช่นกัน นักวิทยาศาสตร์เคยวิเคราะห์รูปแบบคลื่นเสียงของมัน นอกจากจะมีคลื่นเสียงที่สูงกว่าวาฬชนิดอื่นๆแล้ว ยังมีลักษณะคลื่นเสียงที่สั้นกว่า และมีความถี่ที่มากกว่า ซึ่งไม่เหมือนทั้งวาฬสีน้ำเงินและวาฬฟิน และเมื่อวิเคราะห์จากพฤติกรรมของมัน การเคลื่อนที่ของมันดูคล้ายกับวาฬสีน้ำเงิน แต่ความเร็วในการเคลื่อนที่ดันไปคล้ายกับวาฬฟินมากกว่า ด้วยเหตุนี้นักวิทยาศาสตร์จึงไม่สามารถระบุชี้ชัดลงไปได้ว่ามันเป็นวาฬชนิดไหนกันแน่หลังจากจบสงครามเย็นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ทางกองทัพเรือสหรัฐได้เข้ามาช่วยไขปริศนานี้ด้วยการใช้เทคโนโลยี เอส โอ เอส ยู เอส ซึ่งเป็นระบบตรวจจับเสียงใต้มหาสมุทรจึงทำให้ทราบพฤติกรรมของมันมากขึ้น วาฬปริศนาตัวนี้ถูกตรวจพบในทุกๆปีในระหว่างเดือนสิงหาคมถึงเดือนธันวาคมในมหาสมุทรแปซิฟิกได้ออกจากระยะเขตตรวจจับในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ มันเดินทางไปทางตอนเหนือยังบริเวณเกาะโคเดียกในเขตหมู่เกาะอลูชันใน阿拉สกาและเดินทางลงใต้ไปยังชายฝั่งแคลิฟอร์เนีย นักวิทยาศาสตร์ได้บันทึกสถิติการว่ายน้ำของมันอยู่ที่ราวๆ สามสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อวัน และในช่วงหนึ่งฤดูกาลมันสามารถว่ายน้ำระยะทางขั้นต่ำคือ เจ็ดร้อยแปด กิโลเมตร และสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกสิบสอง กิโลเมตร ในปี สองพันสอง ถึงปี สองพั สาม และจนถึงทุกวันนี้ถึงแม้ว่านักวิทยาศาสตร์จะตรวจพบคลื่นเสียงของมันได้ในทุกๆปี แต่ก็ยังไม่สามารถพบตัวมันเป็นๆของมันได้ว่ามันคือวาฬสายพันธุ์ไหนกันแน่ บางทฤษฎีเชื่อว่ามันอาจจะเป็นวาฬที่เกิดจากการผสมข้ามสายพันธุ์ ระหว่างวาฬสีน้ำเงินและวาฬฟิน บางทฤษฎีเชื่อว่ามันอาจจะเป็นวาฬหูหนวก จึงทำให้มันปล่อยคลื่นเสียงสูงกว่าปกติ ส่วนบางคนก็เชื่อว่าเสียงของมันที่เป็นแบบนี้อาจจะเป็นเสียงแห่งความโศกเศร้าก็เป็นได้ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ ก็จบไปแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ และสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ